ถ้าไม่มีนโยบายนี้เนี่ยก็จะยิ่งก็จะยิ่งแย่ใหญ่ มันมันมันไม่ได้ยกเลิกหมดนะครับนะครับเพราะว่าเขาอาจจะพอมีวีซ่าก็อาจจะมีการจองเข้ามาเยอะนะครับแต่ว่านโยบายของภายในประเทศของจีนเองก็สนับสนุนให้มีการท่องเที่ยวภายในประเทศเยอะนะครับแล้วก็สภาพเศรษฐกิจเองก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่คิดว่าจะเข้ามาเยอะมากๆก็ไม่ได้เข้ามาเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามทีถ้าไม่มีนโยบายนี้เนี่ยก็จะยิ่งก็จะยิ่งแย่ใหญ่นะครับที่ผมไปที่ซานฟรานซิสโกมาก็เจอกับ booking dot com นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Agoda นะครับซึ่งเป็นออนไลน์ที่เกี่ยวทำเรื่องของการ Booking เรื่องของการเดินทางมาต่างประเทศเนี่ยก็ confirm ชัดเจนครับว่ามีนักนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย เข้ามา ทำธุรกรรมเนี่ยประมาณสามเท่ามากมากกว่าเดิม ครับได้ติดตามอยู่ครับนะฮะจีนสีเทาเนี่ยมันก็มีอยู่มานานแล้วนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของฟรีวีซ่าหรือเปล่านะครับแล้วเราก็ต้องเอ่อเราก็ต้องบริหารจัดการกันต่อไปแล้วเรื่องของคนจีนขอทานนี่ก็ไปเช็คดูแล้วนะครับก็เข้ามาก่อน นะครับตรงนี้ก็มีการจัดการไปนะครับเราก็ต้องดำเนินตามกฎหมายไปถ้ามีการผิดขั้นตอนในการเข้ามาถึงตรวจคนเข้าเมือง ผมเน้นความเป็นมิตรนะครับผมเน้นเรื่องความสมัครสมานสามัคคี ผมเน้นเรื่องความผมเน้นเรื่องการสื่อสารที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่เป็นการด้อยค่าใช้คำพูดใช้คำแนะนำที่เป็นเชิงสร้างสรรค์นะครับเพราะฉะนั้นผมผมพยายามจะจำแต่คำว่าเป็นมิตรนะครับ